สวัสดีครับ พบกับผม canonsetup Mountain อีกครั้งนะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Once Human ไม่ใช่ One Human นะครับ Once Human นะครับ นะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปหา Deviant เหมือนเดิมอยู่ในซีรีส์ Deviant เช่นเดิมนะครับ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดจริงๆนะครับ จะเป็น Deviant ตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผมเกริ่นก่อนเลยว่าชื่อของมันก็คือ Atomic Lighter นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันอยู่ที่ map ไหนนะครับ อ่ะ มาดูกันเลย นี่ครับ ซูม map ออกมาให้สุดนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลย เราจะ teleport ไปที่ณจุดนี้นะครับ ตรง tower ด้านล่างนี้นะครับ นี่ตรงบริเวณนี้ ริมหาดนี่เลย ไป เราจะไปกันเลยตรงนี้ let's go เอาละครับ ถึงหาดแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะหมุดไว้ที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ไซโลนี่เลยนะ ผมจะขับมอไซค์ไปแต่เหมือนว่าผมจะลืมซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า จะจุ่มหม้ออยู่แล้วเนี่ย จะไปถึงหรือเปล่า เหลือมิมมิมมากอะเอาละครับ เราจะมูฟไปที่ไซโลนั่นรถผมจะถึงก่อนหรือเปล่า หรือรถจะพังก่อน ขับมอไซค์ผมแนะนำนะฮะ อย่าโค้งมากนะครับ พอยิ่งปรับจูนรถได้ดีมากแค่ไหนก็ตามนะฮะ มันจะขับง่ายขึ้นก็จริงแต่ถ้าเรายิ่งโค้งหนักๆแบบเทโค้งฮะ รถจะเลียดกับพื้นแล้วทำให้เกิดประกายไฟเนี่ย รถเราจะพังง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็พยายามหลบพวกหินพวกอะไรหน่อยนะครับ เฮ้ย อันนี้ อันนี้พังจริง พังจริง เดี๋ยวผมขอมูฟไปที่ไซโลก่อนนะฮะ รถผมน่าจะไม่ไหวแล้ว ดูทรงอีก สองร้อย เมตร อ่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ต่อยหน่อย สงสารรถมากเลยอ่ะ ดูแบบพลังงานปิ่มๆมาก คือสะกิดอีกนิดเดียวนี่จุ่มหม้อแน่นอน ห้ามชนอะไรแม้แต่นิดเดียว อ่า ถึงแล้วนะครับ อ่า ไซโลอยู่ด้านบน เราต้องเป็นนักปีนผานิดนึง ฮึบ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  เอาละครับ ตอนนี้เราถึงหน้าไซโลแล้วนะฮะ หึคุยก่อนมี quest
Ah, my favorite.
รับให้หมด
But of course, oh, I
อ่ะ โอเคอ่ารับรับ
no, but don't you trouble, even if Mister
เป็นเหมือน เหมือน Mister Minutes เลยฮะ เหมือน Miss Minutes เห็นไหม ในซีรีส์โลกิ อ่ะครับ เข้าไปเลย ตรงนี้นะฮะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไซโลแบบยาก
Customer satisfaction comes first, after all,
พิเศษหรือ เปล่าหรือว่าจะ เอาแบบธรรมดา เราจะไปแบบ ธรรมดาก่อนนะครับ
even for the harsh business of enforcing justice.
ไป
Mister Sheckley lives in Tallgrass, where he has his own distillery.
โอเค มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปเคลียร์ที่นี่นะฮะ นี่อะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ โอท่าโจโจ้เหรอ โอท่าโจโจ้เหรอ โบ๊ะเข้าไป อุ้ยเราไม่เคยมาที่นี่เลยอะซ้ายหรือขวาก่อนอ่ะตรงนี้ตันไปทางเดียว ขอแบบบ่มบ้ามระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยแล้วกัน เปิดสิเปิดเปิดเปิด เอาครับเราจะไปลุยไซโล เกือบไปแล้ว อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาพี่พี่อย่าเข้ามา โอ้มีลิฟต์ด้วย ไปสิครับ อืมไม่ขึ้นแต่ลงเฮ้ย เอาละไปต่อ มีใครมานั่งเจ็บตรงนี้ทีได้ไหมโอ้โหไส้แตกไส้แตก โอ้โห ลุยเข้าไปเลยตรงนี้ อย่ารอช้าเข้าไปเลยเข้าไปเลย เปิดประตู ถึงว่าประตูจะเปิดแบบ automatic ซะหน่อย ส่วนเรามีเยอะเรามาแจกไม่อั้น มาดีครับมาดีครับ หมึกหมดหมึกหมด เปิดเลยได้ปะ เหมือนกันนะเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น โบหัวไปหนึ่งทีสองที โอ้ยเกือบไปแล้วมันจะขว้างใส่มันจะขว้างใส่อือหือเป็น pitcher ไง เป็น pitcher ไงจะขว้างใส่เราเนี่ย หืม มีมีมาข้างหลังมีมาข้างหลัง มีอะไรให้เก็บไหมไม่มี โอ้ยโอ้ยังใหญ่ยังใหญ่ โอ้ยัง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  หลบไปก่อนหลบไปก่อน มีซุดมีซุด เทพเจ้าสายฟ้าเทพเจ้าสายฟ้า มีอะไรให้เก็บไหมไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยที่นี่ไม่มีของให้ฟาร์มเลยอะ แย่จัง มีแต่ของฟาร์มจากมอนนะฮะ มีประตูสองบานงั้นเราเข้าประตูนี้ก่อนอะเปิดสิ ปาบเขาให้ เดี๋ยวนะ ประตูระหว่างประตูประตูนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันลงไปข้างล่างเลยอ่ะขอไปดูอีกทางก่อนนะฮะ เราจะไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาแน่นอน อันนี้ โอ้ใช้บัตรเหมือนกันแต่เรามีบัตรเยอะซะด้วยสิ เออกล่อง Weapon Case เปิดสิเปิดสิ อ่าได้ mod นะฮะไอ้ได้ตัว gear mod มา กับตัว Weapon mod Iridium Crystal ก็หาที่นี่นะครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ แมงมุมขยุ้มหัวใจ ตายเถอะ เปลืองกระสุนนะเนี่ย อ่ะมา เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในเหมือนโอ้โหเหมือนคุกเลย อุ๊ยอื้อหือกว้างหรือว่าจะ perfect hit ซะแล้วเอ้ย perfect run ซะแล้วอู้ยัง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  เฮ้ยผี moonwalk อะ นี่ข้อดีของลูกซองนะฮะยิ่งเป็น เอ เอ แล้ว มันสนุกแบบนี้แหละ ทั้งแรง ทั้งรัวกระสุนก็เยอะด้วยนะครับ อันนี้เป็น เอ เอ ทองนะ มีอะไรในห้องไหมอืมอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนห้องมีอะไรไหม มันจะไม่มีนะไปต่อนะ ไปโลด อะไรเรานี่จะขว้างอย่างเดียวเลย พระบิดาเป็นไอ้นี่ไงเป็นพิเชอร์ อุ๊ยมีช่องอะ มีช่องเราต้องไปทางทางนี้ปะเนี่ยใช่แล้วแหละ แต่ข้างบนเนี่ยผมสงสัยขอขอลองขอลองเอาอะไรไปทดลองหน่อยนะฮะ ยิงได้ไหมเฮ้ยก็ยิงได้ด้วยบีบสิวบีบสิวเออ เอาว่ะ มีทางลับเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหกำลังบูชาพระบิดาเลย พระบิดาพระบิดา โดเคสก่อน มันทำอะไรกันอะ ทำอะไรครับทำอะไร ทำอะไรกัน โอ้ stealth เนียนจัด stealth เนียนจัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้ยโอ้โห บ้าจริง โดนเลย อ้าวอ๋อติดไฟตายไปเองนะฮะ โอ้ติดลูกกรงเหรอ เอ้า โอ้เราติดลูกกรงอากาศ บ้าเอ้ยไม่เท่เลย โอ้โหโอ้มันก้มหลบมันก้มหลบมันจุก โอ้ยอือหืออือหือ ไอ้ไอ้บ้านี่ เจ็บนะเว้ย โอ้โหไม่มีหัวยังไม่ตายอีกเหรอ น้อยแน่แก เป็นร้ายๆอ่ะ อุ้ยค่าความเป็นคนเราลดกว่าต่ำกว่าครึ่งผมจะเรียกค่าไอไออันนี้เป็นค่าความเป็นคนนะฮะ มันลดขนาดนี้สงสัยต้องกินนี่ละ ผมพกชาพิเศษมานะฮะ นี่ เป็นชาที่ใช้เพิ่ม ให้ค่าความเป็นคนกลับมาปกตินะฮะ อุ้ยไปไหนอะ อันนี้คือประตูไปไหนอะโดเรมอนเหรอ อุ้ยเอาว่ะแดงฉาน แดงขนาดนี้ เอ้ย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 โดนฟีดโดนฟีด เฮ้ยอ๋อตกใจหมดเลยบ้าว่าให้สู้แบบโดนแช่ อีกแล้วเหรอ อ๋อไฟแดงเหลืองเขียวตรงนั้นหรือเปล่า ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อไฟเขียวไปได้ไฟเขียวไปได้ รีบข้ามถนนเร็ว ใช่ไหม โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อต้องรีบไปตอนนี้ไฟ ไฟเขียวแล้วไป วิ่ง หรือว่ามันต้องหลบอะไรป่ะ อ่าเราพอมันไฟแดงปุ๊บเราต้องหยุดนะฮะ เขียวแล้ว หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเออไฟแดงเหลืองเขียวอ่ะเล่นไอ้นี่นี่หว่า ไอ้สควิดเกมนี่หว่า เอ้ยผีก็เล่นกับเราด้วยว่ะ โคตรเฟี้ยว ปึ๊บ อ้าวเราได้อะไรอ่ะ บอสเลยเหรออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว มันเป็นทางลับหรือยังไงเนี่ยเราพลาดอะไรหรือเปล่า อันนี้เรามาไฟกับอะไร Siren Head เปิดหัวลำโพง ต้องยิงอะไรอ่ะ โอ้ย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  โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรของแกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายอันนี้ตายจริงตายแล้วแหละตายตาย โอ้กะเอาตายแล้วเนี่ย ขอยิงไฟก่อนนะ ได้ดิ ยิงไฟใช่ไหมได้ดิ เอาไปเลยเอาไปเลย sniper เราแรงไหมล่ะ ชอบไหม เฮ้ยตรงนี้ไม่ไม่มีไม่มีกำบังไม่มีกำบัง อย่าอย่าอย่าตีคอยอย่าตีคอย มันปล่อยผีไปแล้วมันปล่อยผีมาแล้ว มันเล่นมันเล่นนี่แล้วเล่นหยุดหยุดอีกแล้ว แต่ขอโทษรอบนี้เรามีที่กำบัง รอด พอใจยัง พอแล้วนะโอเคนะ มันอึดจัง มีผีมาข้างเราโอ๊ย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  แกทำให้ฉันดูแย่ไอ้พวกผีพวกนี้ ไอ้บ้าเอ้ย มันจะมีข้างหลังอีกหนึ่งดวง อีกแล้ว สองดวงเหรอ คลิกยิงได้ปะ โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ยา ยาเออโอเคนี่ไงมันขยับมันขยับก็เลยแข็ง ถ้าเราไม่ขยับเราก็เราจะไม่แข็งนะโอ้โหดีมันวืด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 ตก ตัดแว่นไหมตัดแว่นไหมพ่อหนุ่มตัดแว่นไหมล่ะตัดแว่นไหมล่ะ เรียบร้อย Victory เสร็จแล้วนะฮะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปชั้นสองเลยนะครับ นี่ Atomic Lighter เห็นไหม กดรับมาเลย เอ้ย ไม่ติดเหรอ เอาใหม่ คึบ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 โอเค ได้มาแล้ว Atomic Lighter นะฮะ เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านกันว่า นี่มาดูของกันว่าได้แล้วผมก็เอาเป็นแม็กเกนไปเลย ผมมีไอหลอดนี้เยอะ โอ้ สีทอง Thunder Crab Thunder Crab สีทอง โอ้ ดีอยู่นะ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้า Atomic Lighter เนี่ยทำอะไรได้นะฮะ ไปดูกันเลย ไป เดี๋ยวนะ มันถามว่าชัวร์ไหมที่จะออก เหมือนว่าผมจะพลาด เหมือนเผื่อจะรันพลาดอะไร ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยมาลองใหม่ก็ได้ โอเค ออก อ่ะ ไปดูกันนะครับว่าตัว Atomic Lighter มันดียังไงนะฮะ โอเคครับ กลับมาที่บ้านแล้วมาดูกันว่า Atomic Lighter ทำอะไรได้บ้างนะครับ จับมันยัดตู้เลย อ่ะ กด Atomic Lighter อ่ะ มาดูกันฮะ Atomic Lighter นะ โอ้โห เอาว่ะ โอ้ เป็น damage ระเบิด โอ้โห damage แรงมากๆนะครับ เวลาฆ่ามอนได้ item พิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ตัวเชือกอันนี้มาครบนะครับผมนะ เราจะมาดูกันนะว่า craft ยังไงนะครับ มาที่โต๊ะ craft ได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะฮะ เลื่อนมาที่ตรงช่องของใช้นะครับ ผมจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ เป็นของสีทองเลยนะ อะไรจะสุดปานนี้ผม craft ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อยู่ที่เลขเก้านี่เห็นไหม ถืออยู่ในมือเลย เดี๋ยวเราจะไป test กันดูนะฮะว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ ไปไปดูกัน เอาละครับ ผมมาถึง field แล้วฮะ ผมจะมาหา Elite Monster Test นะครับ ขอจัดการพวกกระจอกก่อน อู้อู้กระเด็นกระเด็นกระเด็น ตัวนิ่มเลยตัวนิ่ม เดินเซเลย อ่า ผมเจอเหยื่อแล้วฮะ เราจะเข้าไปเปิดมันก่อนเลย แล้วก็เอาเลขเก้า เลขเก้า โอ้โห สามพัน โอ้โห ตายเลย เรียบร้อยนะฮะ ใครมีอะไรจะแนะนำหรือว่ามาพูดคุยกันในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon SetUp Mountain ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ และมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมได้เลยนะ หรือจะเป็นลิงก์ตรงเลยก็ได้ผ่านตัวทิปมีนะครับ มาที่วันนี้ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ